นิทานชาดกห้าร้อยชาติ ตอนสามเณรสุขะผู้มากบารมี สามเณรสุขะเป็นบุคคลในสมัยพุทธกาล เกิดในตระกูลคหบดี บิดาเป็นโยมอุปัฏฐากพระสารีบุตร เมื่อครั้งมารดาท่านตั้งครรภ์ มีเรื่องเล่าว่า นางมีอาการอยากกินอาหารที่เหลือจากพระภิกษุฉัน ดังนั้น สามีจึงไปนิมนต์พระสารีบุตร พร้อมด้วยพระสงฆ์ให้มาฉันอาหารที่บ้าน จากนั้นก็จัดให้นางนั่งต่อจากพระรูปสุดท้าย คอยรับอาหารที่เหลือในถาด จากพระแต่ละรูปตักไปแล้วมารับประทาน ระหว่างที่มารดาท่านตั้งครรภ์ คนในตระกูลคหบดี รวมไปถึงบ่าวไพร่ ต่างอยู่กันอย่างมีความสุข ไม่ว่าผู้ใดจะทำกิจน้อยใหญ่ ก็ให้สะดวกราบรื่นไปหมด ไร้ซึ่งอุปสรรคขัดข้อง ดังนั้นพอคลอดออกมา มารดาท่านจึงตั้งชื่อว่า สุขะ เด็กชายสุขะ ตั้งแต่จำความได้ ความคิดก็แตกต่างจากเด็กทั่วไป พออายุได้เจ็ดขวบ เขาก็อยากจะบวชเป็นพระ ดังนั้นบิดาจึงไปนิมนต์พระสารีบุตร ให้มาเป็นพระอุปัชฌาย์ ทำการบรรพชากันที่บ้าน มีการเฉลิมฉลองกันอย่างใหญ่โตถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน หลังจากบวชแล้ว สามเณรสุขะ ก็ได้ย้ายจากคฤหาสน์ของบิดามาจำวัดอยู่กับพระสารีบุตร ดังนั้นพอเช้ารุ่งขึ้น ท่านจึงติดตามพระสารีบุตรออกบิณฑบาตภิกขาจาร เนื่องจากเป็นผู้อยู่ในตระกูลคหบดี ดังนั้นตั้งแต่คลอดจากครรภ์มารดามา ท่านจึงยังไม่เคยออกจากคฤหาสน์บิดาไปไหนมาไหน ครั้งนี้พอติดตามพระสารีบุตรออกบิณฑบาต ได้มาเห็นสภาพผู้คนภายนอก เห็นชาวนากำลังทดน้ำเข้านา เห็นช่างศรกำลังดัดแต่งลูกศร หรือเห็นช่างไม้กำลังไสไม้ทำล้อเกวียน ท่านจึงรู้สึกตื่นตาตื่นใจ และเนื่องจากท่านเป็นผู้ที่สะสมบารมีมามากตั้งแต่ชาติปางก่อน พอเห็นภาพเหล่านั้น ฉับพลันก็ผุดความคิด โอ้หนอ ขนาดสิ่งไม่มีชีวิต ยังสามารถดัดแต่งได้ แล้วไฉนคนเราที่มีชีวิต จึงจักฝึกไม่ได้เล่า พอคิดได้ดังนั้น ท่านก็พลุ่งพล่านใจ อยากจักนั่งสมาธิในเดี๋ยวนี้เลย จึงกล่าวกับพระอุปัชฌาย์ ข้าแต่ท่านอาจารย์ ขอท่านโปรดจงรับเอาบาตรและจีวรของท่านคืนไปเถิด พระสารีบุตร พอฟังลูกศิษย์กล่าว ก็ให้ประหลาดใจ จึงถามไปว่า อ้าวเณร มีเรื่องใดหรือ เณรน้อยเห็นอาจารย์สงสัยจึงตอบ ข้าแต่ท่านอาจารย์ กระผมอยากจะกลับไปปฏิบัติธรรมที่วัดในเพลานี้ขอรับ ผู้เป็นอาจารย์พอฟังก็ดีใจ จึงรีบรับเอาบาตรจีวรของตนมาทันที จากนั้นก็บอกลูกศิษย์ว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร เดี๋ยวตนจะบิณฑบาตมาเผื่อให้ จริงๆแล้วอาหารที่พระสารีบุตรบิณฑบาตได้วันนั้น ทั้งหมดล้วนเกิดจากบุญเก่าของสามเณรสุขะให้ผล ดังนั้นอาหารแต่ละอย่างแต่ละชนิด จึงเป็นอาหารที่เลิศรส ยากจากหาลองลิ้มจากที่ไหนได้ สามเณรน้อยพอฟังจึงรีบกลับวัด เข้าห้องปิดประตู นั่งกรรมฐานทันใด เวลาเดียวกันนั้น ณ ภพดาวดึงส์อันเป็นที่อยู่ของจอมเทพ ผู้เป็นใหญ่นามว่า สมเด็จพระอมรินทราธิราช ขณะที่จอมเทวาประทับอยู่บนพระแท่น บรรทุกำพล ที่มีความนุ่มประดุจหงอนของพญาราชหงส์ทอง จู่ๆพระแท่นที่ประทับก็เกิดกระด้างขึ้นมา ทำให้องค์มเหสักขะเทวราช ทรงรู้สึกไม่เป็นที่สบายพระองค์ ดังนั้นจึงทรงกำหนดจิตดู ทันใดก็ทรงทราบว่า เวลานี้สามเณรสุขะผู้มากบารมี กำลังปฏิบัติพระกรรมฐานขั้นอุกฤษ ต้องการความสงบอย่างยิ่งยวด ดังนั้นเพื่อมิให้ท่านต้องถูกรบกวนจากเสียงรอบข้าง จอมเทพแห่งตาวติงสาจึงทรงบัญชาให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ แยกกันไปไล่ฝูงนกฝูงกา ที่กำลังส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวอยู่รอบวิหาร ให้พากันบินไปหากินยังที่อื่นก่อน พร้อมกันนั้นก็ทรงให้เขาทั้งสี่อารักขาวิหารแต่ละด้านเอาไว้ ส่วนตัวพระองค์ได้ทรงลงมาปรากฏพระองค์ยืนเฝ้าอยู่หน้ากุฏิ กล่าวถึงพระศาสดาก่อนรุ่งอรุณวันนั้น ขณะที่ทรงปฏิบัติพุทธกิจเหมือนเคย คือทรงเล็งพระญาณสอดส่องดูว่าจักมีสัตว์ตนใดเข้าข่ายบรรลุธรรมบ้าง เช้าวันนั้นพระองค์ก็ทรงเห็นภาพสามเณรสุขะ กำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ พอทรงเห็นก็ทรงรู้ว่าสายวันนี้หากพระองค์ไม่ทรงเข้าไปขัดขวางพระสารีบุตรแล้วไซ ปล่อยให้พระคุณเจ้านำอาหารไปให้เณรน้อย เห็นทีสุขะสามเณรที่กำลังจักสำเร็จเป็นพระอรหันต์คงจักพลาดโอกาสอันวิเศษนี้ ดังนั้นจึงเสด็จออกจากพระคันธกุฎี ทรงมายืนดักรอพระอัครสาวกเบื้องขวา อยู่ที่หน้าซุ้มประตูทางเข้าพระวิหารในเช้าวันนั้น หลังจากที่ทรงมายืนรออยู่ไม่นาน ก็ทรงเห็นพระสารีบุตรที่กลับจากบิณฑบาต กำลังมุ่งมายังที่ซึ่งพระองค์ทรงยืนรอ ระหว่างที่พระเถระกำลังเดินมานั้น ในใจของท่านก็กำลังคิดถึงเรื่องอาหารที่บิณฑบาตได้ในเช้าวันนี้ว่า ไฉนญาติโยมจึงนำอาหารที่ล้วนแต่หน้าตาน่ากิน รสชาติน่าอร่อยมาใส่บาตรกันอย่างมากมายถึงปานนี้ หากเณรน้อยเห็นเข้า คงจักต้องถูกใจเป็นแน่ ขณะกำลังคิดอะไรเพลินๆ ท่านก็เหลือบมาเห็นพระศาสดาเข้าพอดี ดังนั้นจึงรีบวางบาตรพร้อมของที่หอบหิ้วลงกับพื้น จากนั้นก็ก้มลงกราบแทบเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระผู้มีพระภาคเมื่อทรงเห็นพระสารีบุตรถวายบังคมแล้ว ยังนั่งอยู่กับพื้น จึงตรัสให้ลุกขึ้น แลเพื่อจักทรงถ่วงเวลาไว้ จึงทรงมีพระพุทธฎีกา ตรัสถามปัญหาสี่ข้อกับพระเถระ ระหว่างที่ทรงถามปัญหาเวลานั้น ก็ได้เกิดปรากฏการณ์ที่อัศจรรย์ขึ้น คือเงาต้นไม้รอบบริเวณวิหาร แทนที่จะแปลเปลี่ยนไป ตามการเคลื่อนตัวของพระอาทิตย์เหมือนเช่นปกติ ปรากฏเงาของมันกลับนิ่งอยู่กับที่มิได้แปลเปลี่ยนไปแต่อย่างใด ราวกับว่าดวงตะวัน จักหยุดการโคจรไปเสียอย่างนั้น จนผ่านไปพักใหญ่ เมื่อทรงทราบว่าสามเณรสุขะ บรรลุพระอรหัตผลแล้ว พระศาสดาจึงตรัสให้พระเถระ นำภัตตาหารไปให้ลูกศิษย์ได้ หลังจากที่สามเณรสุขะ ฉันภัตตาหารแลล้างบาตรเสร็จ เงาต้นไม้ก็ได้เลื่อนไหลไปอย่างรวดเร็ว จากที่ยังเห็นว่ายังสายอยู่ เพียงชั่วประเดี๋ยวประดาวก็กลายเป็นบ่ายคล้อยแล้ว บรรดาภิกษุเมื่อเห็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดผิดธรรมชาติ ต่างก็โจษจันกันอื้ออึง เมื่อครู่ยังเห็นว่าสายอยู่แท้ๆ ไฉนพอสามเณรสุขะ ฉันเสร็จก็กลายเป็นบ่ายไปเสียเล่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเมื่อทรงเห็นเหล่าภิกษุพากันสงสัย จึงทรงอธิบาย ดูก่อนภิกษุ ผู้ที่สร้างกรรมดีไว้มาก ขณะบำเพ็ญธรรม มักจะเป็นเช่นนี้ จากนั้นจึงตรัสถึงบุพกรรมของสามเณรสุขะต่อเหล่าภิกษุ ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตอันเนิ่นนาน ยังมีบุตรเศรษฐีผู้หนึ่ง เขาได้รับมรดกจากบิดาเป็นทรัพย์จำนวนมหาศาล ดังนั้นจึงใช้ทรัพย์ไปอย่างผู้มือเติบ วันหนึ่งเขาได้ให้บ่าวไปนัดพ่อครัวที่มีชื่อเสียงของเมือง เพื่อว่าจ้างให้มาทำอาหารที่มีหน้าตาสวยงาม รสชาติอร่อย และมีราคาแพงกว่าอาหารใดๆ ที่เคยมีมาในอีกเจ็ดวันข้างหน้า และเพื่อจักให้ผู้คนกล่าวขวัญถึง เขาจึงให้ช่างไม้มาสร้างปรามพิธี เพื่อจักใช้สำหรับบริโภคอาหารชั้นเลิศ อวดผู้คน จากนั้นก็ให้บ่าวไพร่แยกกันไปป่าประกาศ ให้คนทั่วเมืองรู้ว่า เขาจะนั่งบริโภคอาหารที่มีรสเลิศ และราคาแพงที่สุดที่ประรำพิธีนี้ในอีกเจ็ดวันข้างหน้า ใครอยากเห็นอาหารที่เศรษฐีบริโภค มีหน้าตาเยี่ยงไร รสชาติอร่อยแค่ไหน หรือราคาแพงปานใด ก็ให้มาดูได้ในวันนั้น พอถึงวันงานเหล่าประชาชนที่ทราบ ต่างก็พากันมามุงดู การบริโภคอาหารของลูกเศรษฐีผู้มั่งคั่ง กันจนเนืองแน่นล้นหลาม แต่ละคนต่างก็ไม่เคยเห็นของกินจำนวนมาก ที่มีหน้าตาสวยงาม มีสีสันน่ากินมากมายถึงเพียงนี้มาก่อน จึงพากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา บังเอิญว่าสายวันนั้น มีชายหนุ่มชนบทผู้หนึ่ง เขาได้นำฟืนจากป่าเข้ามาขายในเมืองพอดี พอขายเสร็จ เขาก็มักจะถือโอกาสไปเยี่ยมสหายเก่า เนื่องจากนานๆทีได้จากมาเข้าเมือง สายวันนั้น พอเข้าไปถึงบ้านสหาย ก็เห็นเพื่อนเก่ากำลังจากออกจากบ้านพอดี จึงถามเพื่อนว่า จักไปยังสถานที่ใด หนุ่มเมืองหลวงบอกว่า วันนี้ลูกเศรษฐีจะกินอาหารที่มีราคาแพงที่สุด อวดผู้คน ตัวเขาอยากจะเห็นว่า อาหารที่แพงที่สุด มันจะมีหน้าตาเป็นเช่นไร จึงจะรีบไปดู หนุ่มบ้านป่าพอฟัง อยากจะเห็นเช่นกัน ดังนั้นจึงขอตามเขาไปด้วย เมื่อไปถึงก็เห็นผู้คนจำนวนมาก ต่างยืนรายล้อมประลัมพิธี ทั้งคู่อยากจะเห็นหน้าตาอาหารว่าเป็นเช่นไร จึงค่อยๆแทรกตัวเข้าไปจนใกล้ประลัม เวลานั้นบนประลัมพิธี ล้วนเรียงรายไปด้วยถาดอาหารชนิดต่างๆ มากมายหลายชนิด แต่ละชนิดล้วนมีสีสันและหน้าตาที่น่ากิน วางอยู่หน้าลูกเศรษฐี ชายตัดฟืน พอเห็นน้ำลายก็หลั่งออกมาทันที เขาอยากจักลองลิ้มชิมรสอาหารเหล่านั้นขึ้นมาทันใด จนยากจะห้ามใจได้ ดังนั้นจึงร้องบอกลูกเศรษฐี ข้าแต่ท่านเศรษฐี ตั้งแต่เกิดมา ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นอาหารใด จักมีหน้าตาสีสันที่น่ากินอย่างนี้มาก่อน ข้าพเจ้าอยากจักลองลิ้มชิมรสชาติของมันเสียเหลือเกิน ไม่ทราบท่านจักเมตตา แบ่งอาหารเบื้องหน้าให้ข้าพเจ้าได้ลองชิมสักนิดหรือไม่ ลูกเศรษฐีพอเห็นท่าทีชายบ้านนอก ก็รู้ว่าบุรุษผู้นี้ปรารถนาจะกินอาหารเหล่านี้จริงๆ ดังนั้นจึงแกล้งตั้งเงื่อนไข ดูก่อนบุรุษหนุ่ม จะกินนั้นไม่ยากดอก เพียงแต่ท่านต้องมาเป็นข้ารับใช้ข้าพเจ้าสามปี จากนั้นข้าพเจ้าถึงจักยอมให้ท่านได้กินอาหารเหล่านี้ ไม่ทราบท่านพอจักทำได้ไหมเล่า บุตรเศรษฐีแกล้งกล่าวไปอย่างนั้นเอง ในใจเขาไม่เชื่อว่าชายเบื้องหน้าจะกล้าตกปากรับคำ แต่ที่ไหนได้ หนุ่มบ้านป่ากลับตอบออกมาด้วยเสียงอันดัง สามปีจักเป็นไรเล่า ข้าพเจ้ายินดียอมเป็นข้ารับใช้ท่าน บรรดาผู้คนรอบๆ เมื่อเห็นหนุ่มชนบท กล้ายอมรับเงื่อนไขอันโหดร้ายของลูกเศรษฐี เพื่อให้ได้กินอาหารเพียงแค่มื้อเดียว ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา จนสุดท้ายต่างตั้งชื่อให้เขาว่า ภัตตพติกะมานพ ซึ่งแปลว่า ชายรับจ้างเพื่ออาหาร หลังจากภัตตพติกะมานพยอมรับเงื่อนไข นับแต่นั้นเขาก็เข้ามาเป็นข้ารับใช้ในบ้านของลูกเศรษฐี บรรดางานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา เมื่อลูกเศรษฐีเรียกใช้ เขาจะกวีกวาดรีบทำให้อย่างเต็มอกเต็มใจทุกครั้ง จนลูกเศรษฐีเกิดความนิยมรักใคร่เขาเป็นอย่างยิ่ง จำเนียนการผ่านไป นับจากวันที่ภัตตพติกะมานพมาเป็นข้ารับใช้ลูกเศรษฐี บัดนี้ก็ครบสามปี เมื่อถึงกำหนดลูกเศรษฐีก็ได้ทำตามสัญญา คือจัดงานกินอวดให้เขาเหมือนดังที่ตนจัดขึ้นเมื่อสามปีก่อน แต่งานครั้งนี้ปรากฏประชาชนต่างให้ความสนใจมากกว่างานที่เขาเคยจัดเสียอีก แต่ละคนต่างชวนพวกชวนพ้อง ชวนญาติชวนมิตร พากันมามุงดูกันจนเนืองแน่นล้นหลาม เรียกได้ว่าแทบจะหาที่ยืนมิได้ ครั้งนี้ลูกเศรษฐีได้จ่ายทรัพย์ให้พ่อครัวเป็นจำนวนถึง สามพัน กหาปณะ โดย สองพัน กหาปณะ เป็นค่าอาหารมื้อเช้าและมื้อเย็นของเขา ส่วนอีก หนึ่งพัน กหาปณะ เป็นค่าอาหารของภัตตพติกะมานพ นอกจากนั้น ลูกเศรษฐียังให้นายภัตตพติกะอาบน้ำชำระร่างกายด้วยของหอมอย่างดี เหมือนดังที่ตนใช้ นุ่งห่มผ้าสาดก นั่งบนบัลลังก์ที่ตนเคยนั่ง จัดบ่าวไพร่มาคอยปรนนิบัติรับใช้ แถมยังมอบทรัพย์ก้อนโตให้เขาติดตัว สำหรับไว้เป็นทุนในอนาคตอีก เช้าเดียวกันนั้น ณ เทือกเขาคันธมาศ ดินแดนหิมวันตประเทศ พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง ท่านได้ออกจากนิโรธสมาบัติ หลังจากเข้าสมาธิอยู่นานถึงเจ็ดวัน พอออกจากสมาบัติ ท่านก็ใคร่ครวญว่า อานิสงส์ครั้งใหญ่นี้ควรจักได้แก่ผู้ใด บัดนั้นภาพของภัตตพติกะหนุ่มก็ได้ปรากฏขึ้นมาในมโนทวารของท่าน พอเห็นดังนั้น ท่านจึงกำหนดจิตพิจารณาว่าชายผู้นี้เป็นผู้ที่มีศรัทธาหรือไม่ ทันใดก็ทราบว่าเขาเป็นผู้มีใจศรัทธา และอานิสงส์จากทานที่เขาถวายจักทำให้เขาได้มหาสมบัติครั้งใหญ่ ดังนั้นพอห่มจีวรเสร็จ ท่านก็หยิบบาตรขึ้นมา แล้วก็เหาะขึ้นฟ้า มุ่งหน้ามายังคฤหาสน์ของลูกเศรษฐีทันที เมื่อมาถึงท่านได้ปรากฏกายอยู่ติดกับปรำ ใกล้กับด้านที่ภัตตพติกะกำลังนั่งรอเตรียมจะบริโภคอาหาร ขณะนั้นชายหนุ่มกำลังมองดูบรรดาอาหารอันโอชะ ที่วางอยู่เบื้องหน้า พร้อมกับคิดในใจ อาหารเหล่านี้เขาต้องใช้เวลาถึงสามปี กว่าจะได้มีโอกาสมานั่งอยู่หน้ามัน เพียงแต่เขาเอื้อมมือไปตักเข้าปาก เขาก็จะได้ลองลิ้มชิมรสชาติอันแสนอร็ดอร่อย ที่เขาใฝ่ฝันมานาน ระหว่างที่มองถาดโน้นถาดนี้ ว่าจะเลือกตักถาดไหนก่อนดี ทันใดนั้น เขาก็เหลือบมาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าพอดี พอเห็นท่าน ความอยากที่มีเมื่อครู่ก็ถึงกับสงบลง พร้อมกันนั้น เขาก็ผุดความคิดว่า โอ้หนอ การที่เราต้องมาทนลำบาก รับใช้ผู้คนถึงสามปี เพื่อให้ได้กินอาหารเพียงแค่มื้อเดียว ก็เพราะชาติก่อนเราไม่เคยให้ทาน อาหารเบื้องหน้าหากเราบริโภค อย่างมากก็ทำให้เราอิ่มได้แค่เพียงวันหนึ่ง กับคืนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าเราถวายอาหารเหล่านี้ แด่พระคุณเจ้า อาหารพวกนี้อาจจะทำให้เราอิ่มได้ มิใช่เป็นพันโกฏปี หรือแสนโกฏปีดอกหรือ อย่ากระนั้นเลย จำเราจักยกอาหารทั้งหมดนี้ให้กับสมณะเบื้องหน้าเถิด จึงจักเป็นการดีที่สุด เมื่อคิดได้ดังนั้น นายภัตตพติกะก็ยกเอาอาหารทั้งหมดของตน ถวายให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าทันที พร้อมกับอธิษฐานในใจ ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพชาติ ขอความสุขจงมีแก่ข้าพเจ้าในที่ที่บังเกิดด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้เห็นธรรมที่ท่านเห็นด้วยเถิด ทานใดที่บุคคลถวายไม่เหลือไว้เพื่อตนแม้เพียงน้อย ทานนั้นย่อมมีผลมากสุด หลังจากภัตตะภัตติกะมานพยกถาดอาหารเทใส่บาตรพระคุณเจ้าหมด องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ได้ให้พร ดูก่อนท่านผู้เจริญ สิ่งใดที่ท่านปรารถนา ขอจงสำเร็จเหมือนดั่งแก้วสารพัดนึก ขอความสุขทุกอย่างที่มีบนโลก จงบริบูรณ์แด่ท่าน เหมือนดั่งพระจันทร์วันเพ็ญปานฉะนั้น พอให้พรเสร็จ องค์นฤทุกข์ท่านก็อธิษฐานจิต ให้มหาชนที่อยู่ณที่นั้น เห็นภาพการเดินทางกลับเขาคันธมาศของท่าน ด้วยตาทั้งสองตา จากนั้นท่านก็เหาะขึ้นท้องฟ้า มุ่งหน้าสู่หิมวันตะประเทศ เหล่าประชาชน พอเห็นท่านเหาะได้ ต่างก็รู้สึกอัศจรรย์ใจ พากันโห่ร้องจับจ้องมองดูท่าน อย่างไม่กระพริบตา แต่ช่างประหลาดนัก ถึงแม้ว่าท่านจะเหาะไปไกลแสนไกลแค่ไหน ผู้คนที่อยู่ณที่นั้น ก็ยังสามารถมองเห็นท่านชัดเจน เหมือนดั่งว่าท่านอยู่ห่างไม่กี่วา เมื่อท่านเหาะไปถึงเทือกเขาคันธมาศ ท่านก็ได้นำเอาอาหารที่ภัตตะภัตติกะมานพถวายนั้น ไปแบ่งให้กับพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปอื่นๆ ซึ่งมีอยู่ถึงห้าร้อยรูปด้วยกัน บรรดาผู้คนเมื่อเห็นเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าที่มีอยู่มากมายถึงปานนั้น ต่างก็พากันสาธุการกันพร้อมพรั่ง จนกระหึ่มไปทั่วอาณาบริเวณแถบนั้น ด้านลูกเศรษฐีที่นั่งบริโภคอาหารอยู่ในคฤหาสน์อย่างมีความสุข พอได้ยินเสียงกัมปนาทกึกก้องของเหล่ามหาชน เขาก็ถึงกับสะดุ้งตกใจ คิดว่าผู้คนที่มาดูการกินอวดของภัตตะภัตติกะมานพต่างพากันหัวเราะเยาะเขา จึงสั่งให้บ่าวไพร่ออกไปดูทันที หลังจากคนรับใช้กลับมารายงาน ถึงสาเหตุของเสียงโห่ร้อง เขาก็ถึงกับรำพึงในใจ น่าอัศจรรย์นัก ภัตตะภัตติกะผู้นี้ สามารถทำสิ่งที่บุคคลยากจักทำได้ ให้สามารถเป็นจริงได้ ตัวเราแม้จักมีสมบัติมากมายถึงปานนี้ แต่ก็ยังมิอาจทำได้เหมือนเขา อย่ากระนั้นเลย จำเราจักขอให้เขา ยอมให้เราได้มีส่วนในบุญครั้งนี้ด้วยเถิด ถ้าจักดี พอคิดได้ดังนั้น ลูกเศรษฐีจึงสั่งให้บ่าวไปตามตัว นายภัตตภัตติกะมานพมาพบ เมื่อภัตตภัตติกะมาถึง เขาได้ถามชายหนุ่ม ดูก่อนภัตตภัตติกะผู้เจริญ ข้าพเจ้าทราบว่าท่านได้ถวายอาหารอันเลิศรสแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าไปจนหมดสิ้น เรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่ ภัตตภัตติกะมานพตอบว่า จริงขอรับ ลูกเศรษฐีพอฟังก็กล่าวสาธุการเป็นการใหญ่ จากนั้นจึงกระมิดกระเมียน กล่าวกับภัตตภัตติกะ ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากข้าพเจ้าจักขอแบ่งบุญจากท่านครึ่งหนึ่ง ท่านจักยินดีไหม ภัตตภัตติกะมานพพอฟังจึงตอบ ข้าแต่นายท่าน อันว่าบุญนั้นยิ่งแบ่งออกไปเท่าไหร่ มันก็มีแต่จักยิ่งเพิ่มขึ้นไปเท่านั้น หาได้ลดน้อยถอยลงไปไม่ ข้าพเจ้ายินดีแบ่งบุญให้นายท่านครึ่งหนึ่งขอรับ ลูกเศรษฐีได้ยินดังนั้น ก็ถึงกับปลาบปลื้มใจ จนยากจะกล่าว และเพื่อเป็นการตอบแทนความใจกว้างของบุรุษหนุ่ม เขาจึงยกสมบัติของตนครึ่งหนึ่งให้กับภัตตภัตติกะมานพ ต่อมาภายหลังเมื่อพระราชาทรงทราบเรื่องการถวายทานของภัตตภัตติกะ และเรื่องการยกสมบัติครึ่งหนึ่งของลูกเศรษฐีให้เขา องค์ราชาจึงทรงพระราชทานทรัพย์แก่ภัตตภัตติกะมานพเช่นกัน นอกจากนั้นยังทรงพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีให้เขาอีก โดยตั้งชื่อให้เขาว่า ภัตตภัตติกะเศรษฐี ภัตตภัตติกะเศรษฐีได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเรื่อยมา ตราบจนหมดสิ้นอายุไข และพอตายจากมนุษย์ ด้วยอานิสงส์ที่เขาได้ถวายทาน แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า บุญกุศลจึงนำให้เขาไปเกิดยังเทวโลก เสวยสุขจากทิพยสมบัติบนเทวโลกต่ออีกเป็นเวลาถึง หนึ่งพุทธันดร จนพุทธุปบาทการนี้ เขาจึงมาปฏิสนธิในตระกูลอุปัฏฐากพระสารีบุตร นามว่าสุขะ ซึ่งก็คือสุขะสามเณรนั่นเอง การให้ทานหรือทานามัย อันหมายถึงการให้ การสละ หรือการเผื่อแผ่แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ หรือสิ่งอื่นใด และไม่ว่าจะให้แก่ใคร ก็ถือเป็นบุญทั้งสิ้น เพราะการให้ทานเป็นการลดความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ถี่เหนียว และความคับแคบในจิตใจให้น้อยลง ทำให้เราไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของ อีกทั้งสิ่งที่เราบริจาคหรือให้ทานแก่ผู้อื่น ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับ และสังคมโดยส่วนรวม การให้ทานนี้อยู่ที่ไหนๆก็ทำได้ และไม่จำเป็นต้องเป็นเงิน เช่น การแบ่งของกินให้กับแม่บ้านที่ทำงานหรือยามเป็นต้น ข้อสำคัญสิ่งที่บริจาคหรือให้ทานแก่ผู้อื่น ควรเป็นสิ่งที่ยังใช้ได้ มิใช่เป็นการกำจัดของเหลือใช้ที่หมดอายุ หมดคุณภาพให้ผู้อื่น ผลการให้ทานดังกล่าว จะทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดความปิติอิ่มเอิบใจ ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ได้ให้ทานบริจาคสิ่งที่ดีงามแล้ว บุญกุศลจะเกิดขึ้นแก่ท่าน ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ